โลกของเรา ความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้เราทราบว่าโลกมีรูปร่างเป็นทรงกลม และมีเส้นผ่าศูนย์กลางในแนวดิ่งจากขั้วโลกเหนือถึงขั้วโลกใต้ ที่มีลักษณะสั้นกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางในแนวนอน เพราะมีการพิสูจน์แล้วว่าขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้มีลักษณะที่แบนมากกว่าส่วนอื่นส่วนใดของ
เราก็ได้รู้จักโลกของเราแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของโลก
ส่วนประกอบของโลก โลกของเราประกอบด้วยสี่ส่วนใหญ่ ๆ ได้แก่ ธรณีภาค อุทกภาค ชีวภาค และบรรยากาศ ระบบทั้งสี่ดังกล่าวนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน 1. ธรณีภาค ลิโทสเฟียร์ ได้แก่ ส่วนที่เป็นดิน หิน แร่ 2. อุทกภาค ไฮโดรสเฟียร์ ได้แก่ ส่วนที่เป็นน้ำ 3. ชีวภาพ ไบโอสเฟียร์ ได้แก่ ส่วนที่เป็นสิ่งที่มีชีวิตต่างๆ 4. บรรยากาศ แอตมอสเฟียร์ ได้แก่ ส่วนที่เป็นบรรยากาศ
ส่วนประกอบของโลกก็จะแบ่งได้เป็นสี่ประเภท 1. ชั้นธรณีภาค อุทกภาค บรรยากาศ ชีวภาพ ส่วนต่อไปเรามาทำความรู้จักกันเกี่ยวกับโครงสร้างของโลก
โครงสร้างของโลก โครงสร้างของโลก ลักษณะพื้นผิวภายนอกของโลกมีทั้งส่วนที่เป็นพื้นดินและพื้นน้ำ โลกแบ่งออกเป็นสามชั้น ได้แก่ ชั้นเปลือกโลก ครัส เป็นชั้นนอกสุด ประกอบด้วยพื้นดินและพื้นน้ำ มีความหนาประมาณ 6-35 กิโลเมตร และมีความสำคัญมากที่สุด เนื่องจากมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ชั้นนี้ ชั้นที่อยู่ถัดลงไปจากเปลือกโลกเรียกว่า ชั้นเนื้อโลก เมนเทิล มีความหนาประมาณ 3,000 กิโลเมตร ประกอบด้วยธาตุต่างๆ เช่น ซิลิคอน เหล็ก อลูมิเนียม บางส่วนเป็นของแข็ง บางส่วนหลอมละลายปนกันอยู่เรียกว่าหินหนืดหรือแมกมา ภายใต้ความดันและอุณหภูมิสูงมาก ประมาณ 800 ถึง 4,300 องศาเซลเซียส และส่วนในสุดคือชั้นแก่นโลก คอร์ มีความหนาประมาณ 3,440 กิโลเมตร แบ่งเป็นสองส่วนคือ แก่นโลกชั้นนอก มีลักษณะเป็นของเหลวร้อน มีอุณหภูมิประมาณ 4,300 ถึง 6,200 องศาเซลเซียส และแก่นโลกชั้นในมีลักษณะเป็นของแข็ง อุณหภูมิประมาณ 6,200 ถึง 6,400 องศาเซลเซียส
ครับต่อไปก็มาชมการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกนะครับ ว่ามันจะเกิดส่งผลอะไรกับโลกนะครับ แล้วรับชมรับฟังกัน
รู้หรือไม่ว่าแผ่นดินที่เรายืนอยู่นี้เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา แต่เป็นการเคลื่อนที่ทีละนิด และต้องอาศัยเวลานับล้านปี แผ่นดินที่เรากำลังอาศัยอยู่นี้มีแผ่นดินกว้างใหญ่อยู่7แผ่น ที่ทำหน้าที่ปกคลุมเป็นพื้นผิวส่วนใหญ่ของโลก แผ่นทวีปเหล่านี้มีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา ด้วยแรงดันจากหินหลอมเหลวที่แกนกลางโลก การเคลื่อนที่ของแผ่นทวีปดังกล่าวเรียกว่าการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกนั้นถูกค้นพบโดยอัลเฟรด เวเกเนอร์ นักอุตุนิยมวิทยาและนักธรณีฟิสิกส์ชาวเยอรมัน ได้เสนอทฤษฎีการเลื่อนไหลของทวีป ซึ่งมีใจความว่าเมื่อประมาณ 2 ล้านปีมานี้ ทวีปต่างๆเคยเป็นแผ่นผืนเดียวกัน เรียกผืนดินใหญ่นี้ว่า พันเจีย ซึ่งแปลว่าแผ่นดินทั้งหมด เมื่อเวลาผ่านไปเริ่มแยกเป็นหลายส่วน แต่ละส่วนขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ออกจากกันไปเป็นทวีปต่างๆในปรากฏในปัจจุบัน
ใบไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่านเป็นสัญญาณแห่งความผันเปลี่ยน ทุกสิ่งคือความหมุนเวียนไม่เที่ยงแท้ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพียงเพื่อฉุดให้เธอไม่ไป ในที่สุดก็คงต้องหยุดและยอมแพ้ ใจของคนนอกคน ก็ไม่รู้จะห้ามยังไงให้ลมไม่เปลี่ยนทิศ และชีวิตจะห้ามยังไงให้เธอไม่ไป ไม่มีทางเรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน มันถึงเวลา ยอมรับความจริง เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝัน ตั้งเท่าไร เมื่อชีวิตคือความเป็นไป สุดท้ายก็ต้องจากกัน เท่านั้นเอง ชีวิตหนึ่งกำลังเริ่มใหม่ ชีวิตหนึ่งกำลังว่างเปล่า ความรู้สึกฉันทรมานและโหดร้าย ทำได้เพียงแต่ยอมรับมัน แม้ต้องเจ็บจะยอมเข้าใจ คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป ใจของคนนอกคน เมื่อสุดท้ายจะห้ามยังไงสายลมย่อมเปลี่ยนทิศ และชีวิตจะห้ามยังไงก็ต้องเปลี่ยนไป ไม่ต่างกันเรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน มันถึงเวลายอมรับความจริง เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝัน ตั้งเท่าไร เมื่อชีวิตคือความเป็นไป สุดท้ายก็ต้องจากกัน เท่านั้นเอง หากพบมาเพื่อจากกัน เท่านั้นเอง